สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มี Nx500 นะครับ มาไกลนะครับ จากปราจีนบุรีเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจร้านเล็กๆอย่าง Banna Garage ได้ดูแลรถที่ท่านรักนะครับดูผลงานมาจากในช่องของทางร้านเรานะก็ให้ความสนใจนะครับ ติดตั้งมาตรฐานแล้วก็มีการ setting โช้คหน้านะใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ คันนี้ก็สั่งซื้อเป็นแบบ sub tank นะครับ sub tank เนี่ยใส่ได้ตั้งแต่ปี19นะครับ CB500X จนถึง Nx500 เลยนะครับ ก็ปรับเซตให้ถูกนะครับคันนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับก็ไม่อยู่ ในอุปสรรคที่เราจะใส่นะครับแต่ถ้าเกิดคันไหนเนี่ยคนขี่ตัวใหญ่ๆหน่อยบรรทุกเยอะๆมีคนซ้อนเนี่ย แต่ว่า916ไม่พอนะครับยิ่งมีปิ๊บ3ใบนะโอ้โหบอกเลยอุปสรรคมากๆนะครับต้องอัปเกรดสปริงนะเป็น150นิวตัน นะครับ ให้เป็นตัวนี้นะครับ จนคนขี่คนเดียวนะบรรทุกไม่เยอะก็ ยังพอปรับเซตให้ขับขี่ได้นะครับเพราะว่าสปริงมันมีข้อจำกัดอยู่เรื่องการแบกรับน้ำหนักนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน
แก้แค้นพวกกินนรกพวกนั้น
อันนี้ก็เป็นโช้ค Ohlins นะครับ Ho916 นะครับปรับเซต
และเธอก็ไป
ให้มันเหมาะกับ touring นะครับ
แองจี้นั่งอยู่ด้านล่าง
น้ำหนักแบบ
นิโคลัสคุยกับ
ไม่บรรทุกแบบโหดร้ายจนเกินไป
ยื่นออก
นะครับเพราะว่าสปริงตัวนี้มีค่าแค่130นิวตันเท่านั้นเองนะครับ
เดินเข้าไปในซอยเปลี่ยว
ก็ไม่ได้เหมาะนะครับที่จะ
แองจี้
บรรทุกแบบ
ถามว่าเขาต้อง
โหดๆนะครับ
นิโคลัสบอกว่าเห็นเธอส่งสายตาให้เขาแองจี้บอกว่าเธอมันไม่ใช่
เทียบกับโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมนี่มีขนาดเล็กนะครับสปริงก็เล็กกว่านะครับ
รู้ว่าเธอ แองจี้จึงพูดว่าข้ออ้างหน้าตาไม่ดี
ไม่มี sub tank นะครับตัวเนี้ย
ที่ฟังมันก็โกรธและตบหน้า
ถ้าคนที่ฟังคลิปผมมาตั้งแต่ยุค
ท้าทาย
CB500 นะครับ
อีกหลายดอก
ก็จะรู้เลยว่าผมไม่แนะนำให้ไปโมนะครับ
นิโคลัสจึงกระชาก
คุณใส่โช้คโมนะครับคุณเพิ่มเงินนะครับมึงจะไม่มากแต่ว่ามันเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำคุณ
นรกทำกับเธอ
บอกคำเดียวแล้วคุณไม่ได้อะไรเลยนะครับได้นอกจากว่าโช้คที่มีสปริงสีเหลือง
ค่อยๆหยิบมีดออกมาและผลา
นะครับ ทำสปริงสีเหลืองก็หลักร้อยเท่านั้นเองครับ
นิโคลัสมันก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแองจี้
แล้วไปทำทำไม
กระชาก
นะครับเก็บเงินไว้ดีกว่านะครับ
สวบเข้าไปตรงนั้นอีกหลายครั้ง
2-3 พันนะสมมติว่าเอาไป turn ใช่ไหม 2,000 3,000 ใช่ไหม
พยายามจะคลานหนี
คุณเก็บเงินแล้วคุณมาสมทบทุนใส่เป็นตัวนี้นะครับ
หลายครั้งจนไอ้นิโคลัสไม่
ลูกค้าทุกคนที่ใส่ Ohlins นะครับพูดเป็นเสียงเดียวกัน
จิตแพทย์
นะครับลูกนี้ใส่นานแล้วนะครับ
ว่าอะไรทำให้เธอโกรธขนาด
แล้วมีเหตุผลอะไรฮะที่เพื่อนๆจะไม่ใส่นะครับ
กับคนเหมือนสัตว์แต่มัน
ขี่ช้าขี่เร็วไม่ใช่ปัญหานะครับบางคนบอกว่าโอ้ผมไม่ได้ซิ่งไม่จำเป็นไม่เกี่ยวเลยครับ
จิตแพทย์จึงถามเธอว่า
ซิ่งไม่ซิ่งอะเรื่องของคุณนะครับแต่ว่าโช้ค Ohlins เนี่ย
แสดงออก
มันจะทำให้คุณขับขี่ได้อย่างสบายนุ่มนวลนะครับ
เลยว่าโคตรชอบมันเลย
ติดตั้งใส่รถกันครับ
ผมต้อง
น้ำยากันคายนะครับ
มุ่งหน้าวิ่งระยะ
ที่จะมาติดตั้งกับตัวจับ sub tank นะครับ
นะครับ จนกระทั่ง ในตอนนี้เขาก็บอกว่าทุกคนไปลงเรือกัน เรือสุรพงษ์ก็วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว เป็นระยะทางที่เราสามารถ
ก็ติดตั้งโช้คเข้าไปเสร็จแล้วก็มา
ลงได้ว่า
ติดตั้งตัวขายึด sub tank นะครับทาน้ำยากันคลายเรียบร้อยนะครับ
เป็นระยะทาง 114.78 ในเฟรม นะครับเมื่อรู้ตรงนี้แล้ว
ติดตั้งก็ มี crash bar นะต้องระวังให้ดีนะฮะ
เราก็เลยรู้ ความเร็วจากการเคลื่อนของเขต
ระยะห่างนะครับเพื่อไม่ให้มันโขกกันนะครับ
ใช้เวลา 25 วินาที
ถ้ามันมีการโขกกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับ
จึงเท่ากับ 4.591
มาตรฐานการประกอบรถนะครับ ของ shop เราก็จะมีประแจ torque 3ขนาดนะครับ เล็กกลางใหญ่ นะครับ ก็นานๆทีก็จะเอาตัวมิลวอกกี้เอามา warm บ้างนะ เพราะว่า ขนาดมันค่อนข้างใหญ่มากอะแต่ว่ามันมีข้อดีคือตัวหนังสือตัวเลขมันใหญ่นะ ผมมันต้องใส่แว่น <laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้ นะครับ ก็มองชัดดีนะครับ
หันหัวทิศใต้เวลา 13.06 แต่เจอศพก่อนตามความเร็ว 13.05 เขาใช้เวลาดริฟต์หรือพลิกตัวกลับมา 40 ประตู เหมือนเปิดข้างนอกได้ นะครับ นั่นก็คือ ภาพที่เราเห็นภาพเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่เรือพงพาไปใกล้ๆประตูระบายน้ำ มันไปไม่ได้ เพราะเราคิดจากอัตราการไหลของน้ำครับในวันนั้นในชั่วโมงนั้นด้วย
ครับเมื่อเราติดตั้งโช้คหลังเรียบร้อยนะครับ ใส่ฝาครอบเรียบร้อย ใส่น็อตล็อกนะครับ อันนี้ใส่ไฟก็มันเคยฮะแต่ว่า อุปกรณ์เขาไม่ได้เยอะมาก ก็อาจจะไม่ได้เป็นขยุ่มเยอะนะครับ จริงแค่สปอตไลท์2ดวงไม่น่าเยอะอะไร เราถอดโช้คหน้านะครับ ไป setting น้ำมัน Öhlins ใหม่นะครับ ก็โช้คก็มีขนาดความยาวค่อนข้างมากนะก็ต้องใช้น้ำมัน Öhlins เยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดทำความสะอาดนะครับ ทั้ง rebound และ compression ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้านะฮะไม่มีรอยนะครับ ตัวกระบอกเป็นอลูนะครับประแจเราก็เป็นอลูนะครับ เราก็พยายาม ทำราคาให้ถูกสุด นะครับ ในบริการที่ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ เท่าที่เราจะหาวัสดุหาอุปกรณ์มาไขให้ได้นะครับ นำโช้คที่ setting น้ำมัน Öhlins เรียบร้อยนะมาประกอบ ไขด้วย มือนะครับ จากนั้นก็ กดด้วยประแจทองนะครับ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ ต่อไปนี้จะไม่ทำเพื่อการโฆษณานะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเรากดให้มันดังหลายแตกเพื่อให้เพื่อนๆได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่า เราก็ทำเพื่อการโฆษณาของเรานะครับ เราก็อยากให้เพื่อนๆได้ยินแล้วก็มั่นใจว่าเราเนี่ยได้ไขนะครับ ประแจ torque เวลาถึงกำหนดค่า torque ที่กำหนดมันก็จะดังแตก ก็เป็นผลงานของทางร้านเรานะครับ เราไม่ได้รับสอนนะครับ คาลิปเปอร์เรียบร้อย ใส่ทับทิมนะครับ ทับทิมสะท้อนแสง อันนี้เป็นกฎหมายทางยุโรปนานแล้วนะ แต่บ้านเราวันนี้ไม่แน่ใจว่าบังคับแล้วหรือยังนะครับ ว่าจะต้องมี แถบสะท้อนแสงอยู่ข้างลำตัวรถ ทางยุโรปนี่โอ้โห ตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ 9กว่าแล้วมั้งใช่ไหม เพราะ Honda Street ผมเนี่ย ไฟหน้าติดตลอดเนี่ย 92 นะครับ กฎหมายปี 92 1992 ยุโรปเปิดไฟวิ่งนานแล้วนะ เมืองไทยเพิ่งจะมาทำประมาณปี 2000 ปะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการ setting โช้คหน้านะประกอบไข torque น็อตทุกจุดนะครับเดี๋ยวเราประกอบเบาะแล้วก็ไปให้เจ้าของรถได้ทดสอบแล้วมันจะเช็คค่า sag กันอีกทีเนี่ยนะครับ